เอายังไงกันดีจากกระแสเศรษฐกิจโลกที่ยังคงถาโถมไม่หยุดจากการติดเชื้อโควิด -19 ของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐจะกลายมาเป็นเงื่อนไขใหม่ของโลกอีกหรือไม่การเมืองในประเทศที่ยังคงคุกรุ่นและพร้อมจะติดไฟกันได้ตลอดเวลาประเทศไทยจะไปรอดไหมโดยเชื่อว่าหลายคนมีคำถามนี้อยู่ในใจและคำตอบก็คือประเทศไทยต้องรอดหลากหลายปัจจัยที่รุมเร้าการแก้ไขที่ต้องหลากหลายให้เท่าทันด้วยคำตอบของเศรษฐกิจไทยการประคองตัวไว้จนกว่าเศรษฐกิจโลกจะฟื้นหลังจากนั้นคงถึงช่วงเวลาช่วงชิงความได้เปรียบในเชิงการค้าการสร้างแต้มต่อให้กับประเทศด้วยการติดอาวุธให้กับภาคเอกชนซึ่งถือว่าเป็นแม่ทัพสำคัญและเป็นเรื่องที่จำเป็น FTA ภาษีเป็นศูนย์แต้มต่อที่ไทยไม่ควรพลาดเพราะเวลานี้คงปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าคู่ค้านั้นมีตัวเลือกมากมายจากการผลิตสินค้าที่ได้คุณภาพมาตรฐานแต่ก็มีแต้มต่อที่ราคาเพราะภาษีเป็นศูนย์ก็จะทำให้สินค้าของไทยน่าสนใจและก็แข่งขันได้ดีขึ้นพิสูจน์แล้วจากสถิติที่ผ่านมาหลังจากที่มีความตกลงการค้าเสรีหรือ FTA การค้าระหว่างไทยกับประเทศคู่ค้า FTA ได้ขยายตัวเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวและจากบริบทของการค้าโลกหลังจากนี้ที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะโควิด -19 การแข่งขันระหว่างกันก็จะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นการฉกฉวยโอกาสความได้เปรียบจึงจำเป็นต้องทำให้เร็วซึ่งเวลานี้ค่ะ FTA ที่ไทยมี 13 ฉบับกับ 18 ประเทศอาจจะยังไม่เพียงพอหากต้องการขยายตลาดสินค้าไทยให้ครอบคลุมไปยังทุกภูมิภาคทั่วโลกแนวคิดการเจรจา FTA อาเซียนแคนาดาจึงเกิดขึ้นรวมถึงการฟื้นเจรจา FTA ไทย EU และการลงนามความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือ RCEP ก็จะต้องเกิดขึ้นให้ได้ภายในปลายปีนี้เพราะความตกลง RCEP นั้นจะเป็นความตกลงการค้าเสรีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของโลกด้วยซึ่งมีประชากรรวมกันเกือบ 3,600 ล้านคนก็คิดเป็นประมาณ 48.1% ของประชากรโลกโดยในปี 2562 ประเทศสมาชิก RCEP 16 ประเทศมีมูลค่า GDP กว่า 28.5 ล้านล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 32.7% ของ GDP โลกและก็มีมูลค่าการค้ารวมกว่า 11.2 ล้านล้านเหรียญสหรัฐซึ่งคิดเป็น 29.5% ของมูลค่าการค้าโลกทั้งหมดการลงนามจะการันตีความร่วมมือช่วยให้ประเทศไทยรับมือกับวิกฤตได้ดีขึ้นแต่เมื่อมีได้ก็ต้องมีเสียมีการแข่งขันก็ต้องย่อมมีผู้แพ้และผู้ชนะผู้ชนะในเกมนี้อาจเป็นภาพรวมของเศรษฐกิจประเทศที่จะขยายตัวเพิ่มมากขึ้นแต่ผู้แพ้ก็อาจเป็นเกษตรกรบางกลุ่มในประเทศที่ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงแต่เราไม่สามารถที่จะปิดประเทศเพียงเพราะกลัวการแข่งขันได้การเยียวยาผู้แพ้ให้สามารถอยู่รอดได้จึงเป็นเรื่องที่รัฐบาลนั้นต้องทำ